โอเคครับก็สวัสดีนะครับผม Puppuppuan นะครับอยู่กับเกม Slamdunk นะครับก็วันนี้นะครับ กิจครบรอบห้าปีก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้จะมาแนะนำกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับกิจที่ควรเติมนะครับถ้าสำหรับใครที่มีงบนิดหน่อยนะครับก็แนะนำเป็นกิจนี้เลยกิจแรกนะครับโบนัสระเบิดฉลองครบรอบนะครับอันนี้จะประมาณสิบดอลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็จะได้เพชรนะครับแล้วก็คูปองเอาไว้ไปสุ่มในกิจครบรอบนะครับบัตรพรร่างสองนะครับแล้วก็ตัวละครร่างสอง สองตัวนะครับเนี่ยกล่องเนี้ยได้สองกล่องนะครับเพราะงั้นจะได้ได้สองตัวนะครับร่างสองเพราะงั้นใครที่ยังไม่มีตัวร่างสองหรือว่าตัวละครไม่เยอะนะครับก็แนะนำเติมอันนี้นะครับ แนะนำว่ารีบเติมนะครับ ระยะเวลากิจกรรมมีถึงวันที่สิบเดือนสิบสองนะครับคือถ้าเราไม่ซื้อไว้เนี่ยเราไม่ login แบบซื้อไว้เรา login ไปเรื่อยๆมันจะไม่นับเวลาให้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเราต้องซื้อตั้งแต่เริ่มต้นๆนะเพราะงั้นใครที่เอากิจนี้ก็แนะนำว่าซื้อไว้แล้วก็คำนวณเวลาไปสิบสี่วันนะครับสิบสี่วัน คือสมมติวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเราก็บวกไปสิบสี่วันว่ามันเกินวันที่สิบเดือนสิบสองไหมนะครับ นั้น ต่อมานะครับในกิจครบรอบนะครับก็เอ่อกิจแรกเลยนะครับสิงสิงโตเล่นบอลนะครับก็กิจนี้เนี่ยจะได้เอ่อได้จากการสะสมที่เราไปหมุนวงล้ออันนี้นะครับเราจะได้เหรียญมาหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้สิบเหรียญใช่ไหม นะครับก็ ผมหมุนไปสองได้คะแนนมา สองพันหนึ่งร้อย เนี่ยก็หมุนไปประมาณสักสองร้อยรอบได้แล้วนะครับก็ถ้าหมุนวงล้อได้คะแนนครบตามที่มันกำหนดเนี่ยก็จะได้ของตรงช่องนั้นอย่างอันเนี้ยถ้าผมครบ สองพันห้าร้อย ผมก็จะได้เป็นเสื้อมิยามัตสึสีขาวอันนี้ ต่อมานะครับกิจท้าดวลก็ได้จะเป็นกิจกรรมที่เอ่อทำ quest เนาะแล้วเราจะได้ของตามนั้นก็จะมีเอ่อลูกคะแนนรูปผ้านะครับเอาไปแลกของในลูกลูกบอลร้านค้าก็เดี๋ยวไปดูค่อยดูทีหลังนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็กล่องของขวัญครบรอบห้าปีนะอันนี้ก็จะได้เป็นตั๋วคูปองนะครับเอาไว้สุ่มในคูปองวงเอ่อลูกบอลวงล้อ ต่อมาสิงโตเช็คอินนะครับก็เช็คอินรายวันนะครับแล้วก็ได้ของตามนั้น ลูกบอลคู่มือนะครับอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆบัตรผ่านนะครับบัตรผ่านถ้าเราไม่เติมนะครับเราก็จะได้ของด้านบนนะครับถ้าเราเติมเราจะได้ของด้านล่างนะครับ ซึ่งของด้านล่างมีอะไรบ้างก็มีตามนี้เลยนะครับเพชร เก้าพัน นะครับหลักๆนะตั๋วนะครับอย่างละสิบเอ่ออย่างละสิบใบนะครับแต่ละสีเนาะแล้วก็เอ่อบัตรบัตรผ่านเอ้ยไม่ใช่บัตรผ่านบัตรฝึกร่างตำนานห้าใบนะบัตรฝึกร่างสอง ห้าใบแล้วก็ พวกเอ่อถุงเอาไว้สุ่มได้ ได้ของอีกเล็กๆน้อยๆเนาะประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำว่าอันนี้ก็ควรเติมนะครับ ควรเติมเหมือนกันเพราะว่าคุ้มนะเพราะว่าได้เพชรมาเยอะนะครับ ต่อมาลูกบอลเอ่อวงล้อนะครับก็วงล้อเนี่ยจะได้ เอ่อตามที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเอ่อจะมีสามตู้นะครับ ตู้แรกเนี่ยจะได้เกี่ยวกับพวกบัตรพรนะครับ บัตรพรร่างตำนานร่างสองนะครับ แล้วก็พวกกล่องทักเลือกทักษะตำนานก็คือไอ้บัตรฝึกสีดำนะครับ พวกบัตรฝึกสีดำบัตรฝึกอันต้าอะไรพวกนี้นะครับ บัตรฝึกแดงนะครับ เอ่อตู้สองนะครับก็จะเกี่ยวกับเศษรูนนะครับ การอัพรูนอะไรพวกนี้เนาะก็จะได้กระจกฟ้ากระจกม่วงครับ ตู้สามนะครับก็จะได้บัตรพวกปลุกพลังนะครับ เป็นเอ่อกล่องหีบเลือกปลุกพลังนะครับ แล้วก็ของร่างตำนาน ประมาณนี้นะครับ โอเคต่อมาเอ่อลูกบอลของขวัญนะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าให้เราซื้อนะครับสำหรับสายเติมเนาะ ก็ ไอช่องแรกด้านซ้ายมือนะครับ ข้างล่าง อันนี้จะเป็นแบบว่าเลือกเศษนะครับ คือถ้าเราสมมุติว่าเรามีตัวละครแต่เรายังไม่มีเศษนะครับ ก็แนะนำว่าเติมเอากิจนี้ก็ได้นะครับ มีเซนโดด้วยนะ นะครับ ใครที่แบบว่ามีตัวละครเซนโดแล้ว แต่ว่ายังหาเศษมันไม่ได้ อันนี้ก็แนะนำนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมไม่สามารถเลือกได้เนาะ ก็เลยทำให้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่คิดว่าประมาณสักสิบดอลหรือว่าไม่เกินสิบห้าดอลนะครับ ไม่เกินสิบห้าดอลแล้วก็ได้สองตัวด้วยนะ นะครับ ซื้อได้สองครั้ง เพราะงั้นเนี่ยก็แนะนำอันนี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีเศษ ซึ่งราคาเท่าไหร่นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ อันที่สองนะครับก็จะเอ่อเป็นตัวละครของร่างตำนานนะครับ ก็ซื้อแบบ สองอันก็ได้นะสองอันแบบได้ทั้งตัวแล้วก็เศษด้วยเลยนะครับ ได้เพชรด้วยเนาะ อันที่สามก็จะเป็นเอ่อพวกร่างสอง นะครับร่างสอง ข้างบนก็เป็นคูปองไว้เลือกเอ่อเอาไว้ไปสุ่มวงล้ออันนี้นะครับ ต่อมาร้านค้านะครับก็ จากที่เราหมุนวงล้อนะครับ มันก็จะได้พวกเหรียญทองเหรียญเงินนะครับ เอามาแลกในนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ลูกบอลผ้าที่ผมบอกนะครับ ไอ้ตรงสิงโตท้าดวลที่เราทำกิจกรรมแล้วเราจะเอามาแลกได้นะ ก็จะมีบัตรตำนานมีคิตตันนะครับ ก็อันนี้ก็มาดูเอานะครับว่าตัวเองอยากได้อะไรอยากได้เอฟเฟกต์อยากได้สนามนะครับ มาหาเลือกเอาเลยนะครับ ว่าเออจะเก็บเหรียญทองไว้แลกอะไร เก็บเหรียญเงินไว้แลกอะไรนะครับ อันนี้ก็มาตัดสินใจเอาเอง เพราะว่า มันก็ คือแต่ละคนความต้องการไม่เหมือนกันนะเนาะเออก็มาเลือกเอาละกันนะครับ แล้วก็จะมีรูนเวลแปดด้วยนะ แต่ค่อนข้างแพงนะแพงมาก สามสิบ เหรียญทองกับ สามร้อย เหรียญเงิน อย่างที่ผมบอกผมสุ่มไปประมาณ สองร้อย กว่าครั้งได้แล้วนะครับ แต่ว่าเหรียญทองเนี่ยผมยังมีแค่ สิบหก เหรียญเลยนะครับ แล้วก็เหรียญเงินเนี่ยมี เอ่อ น่าจะมีสักประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นะครับ แต่เอามาแลกมาแลกเอ่อคูปองบัตรไอ กล่องกล่องเอ่อปลุกพลังไปแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ค่อนข้างแพงแล้วก็ตัดสินใจเอานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกิจเอ่อเป็นระบบที่เข้ามานับการเทรดลูกบาสนะครับขายลูกบาสอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ผมก็ยังศึกษาได้ไม่เยอะนะครับ แต่หลักๆก็คือเอาไว้ขายลูกบาสเรา แล้วก็ซื้อลูกบาสเพื่อหา status ที่เราต้องการนะครับ แบบ เรากำลังปั้นลูกบาสอยู่ใช่ไหมเราต้องการค่า status ชุดกลางอะไรเงี้ยแล้ว status ที่เรามีมันมันค่อนข้างน้อย อย่างเช่นเราใน status ลูกบาสเรามีห้าเงี้ยเราอยากได้สักหกเนี่ยก็มาหาเอานะครับ ก็จะใช้เป็นคูปองแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งใช้คูปอง เอ่อคูปองจริงในการแลกเนาะเอ่อนี่นะครับ ใช้คูปองจริงในการแลกนะครับ ก็ ตัดสินใจเอานะครับ ว่าจะเอาอันไหนอะไรยังไง ก็จะมีขายแล้วก็มีให้เราขายด้วยเนาะ เราสามารถซื้อได้เราสามารถขายได้ครับ ก็ลองไปดูเอาแล้วกันนะครับ เนี่ยมันจะมีให้บอกด้วยนะครับคำอธิบายอะไรพวกนี้นะครับ ลองศึกษาเอาผมก็ยังศึกษาได้ไม่ไม่นี่เท่าไหร่เนาะก็เลยยังไม่ยังไม่สามารถอธิบายได้มากเท่าไหร่ นะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนท์ที่เข้ามาแล้วก็ระบบที่เข้ามา ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ จะเป็นตัวอะไรหรือว่าคอนเทนต์แบบไหนนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วย ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปตอบกลับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ